สวัสดีครับผมเลจิครับวันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องที่ถามกันบ่อยมากเลยครับคือทำยังไงถึงจะสร้างฟอนต์ ตัวเองได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องเกริ่นก่อนนิดนึงคือเทคนิคทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยก็เอามาจากเว็บ font dot com นะครับถ้าใครยังไม่เคยเข้าก็ เข้าไปดูกันนะครับจะได้มาช่วยกันทำฟอนต์ให้กับประเทศเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม นะครับไม่ใช่ตัว O นะครับ เอาล่ะครับ ฟอนต์เนี่ย เราจะทำขึ้นมายังไง หลายคนอาจจะว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่แบบยุ่งยากมากเลยในการทำฟอนต์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องมี template ของฟอนต์ที่เราจะทำก่อนนะครับไอ้ template เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าตารางช่องฟอนต์นะครับที่มีตั้งแต่ A ถึง Z กอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็รวมถึงตัวอักขระต่างๆทั้งหมดนะครับซึ่งเนี่ยก็มีคนทำไว้แล้วก็คือคุณนายพลเนี่ยแหละ ให้เข้าไปที่ font dot com เลยนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไปที่ฟอรัมเลยนะครับ ให้มาที่หมวด วอเทคนิคหรือวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยครับจะมี นายพล template เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเข้าไปเลยครับหน้าแรก อันนี้เขาก็จะเขียน อธิบายถึงไอ้ขั้นตอนการพัฒนาฟีเจอร์ของเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เวอร์ชันแรกจนถึงเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับเก่งจริงๆคนนี้ แล้วก็เราก็ดาวน์โหลดนายพล template มาเลย ก็เซฟไว้ในเครื่องเรานะครับเอาที่แบบหาง่ายๆนะครับแต่นี่ผมโหลดมาเก็บไว้ในเครื่องละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันดีกว่า อ่าพอโหลดเสร็จก็เรามาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาของฟอนต์นายพล template เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็คือเป็นฟอนต์ของคุณนายพลเนี่ยครับที่เขาแจกจ่ายฟอนต์ให้ทุกๆคนเนี่ยนำไปใช้เป็นฟอนต์ของตัวเองได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือโปรแกรมที่เราใช้คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Font Lab นะครับในการสร้างฟอนต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดโปรแกรมกันดูเลย อ่าครับอันนี้ก็หน้าต่างว่างๆนะครับอันดับหนึ่ง อาจจะเหมือนหรืออย่างเหมือนหรือต่างกับที่ผมโชว์อยู่นี่นะครับเพราะว่า แต่ละคนก็พอเปิดมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับลองมาพวกลองคลิกพวก panel พวกนี้ดูลองเปิดเปิดปิดปิดดูมันก็อาจจะได้อย่างนี้ก็ได้นะฮะ เอาละเราก็มาเปิดกันก่อนเลยว่า ฟอนต์นายพลเนี่ยอันนี้ มันอยู่ที่ไหน Desktop นายพล template อันนี้เปิดมานะครับอ่าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เปิดมาเป็นโหมด name นะครับ ปั๊บ อันนี้มันก็จะเหลือน้อยลง เพราะว่ามัน template นี้จะถูกเขียน ขึ้นมาให้ใช้ได้ทั้ง Mac ทั้ง พี ซี นะครับ ก็จะมีการเขียนอะไรอยู่ภายใน ซึ่งผมก็ไม่ค่อยทราบหรอกครับ แต่ตอนเวลาเรา preview เราก็ให้ preview เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ดูตรงนี้ครับ เป็น name mode นะฮะ เอาละเรามาเริ่มลองทำกันดูนะครับ เอาอย่างง่ายก่อนก็คือ ขั้นแรกเราก็ดีไซน์ฟอนต์ออกมาเขียนในกระดาษก็ได้ หรือว่าจะเขียนใน Photoshop เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนมี พวกเมาส์ปากกาหรือแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ก็ใช้ อย่างนั้นก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็สแกนเข้าคอม ซึ่งก็ไม่ต่างจากวิธีการก็ไม่ต่างกันมากนะครับ เรามาลอง new project ดู เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองทำสัก สองสาม ตัวนะครับ เรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมจะเขียนกอไก่ขึ้นมานะครับ อ่า โทษที เอาให้เป็นสีดำนะครับ กอไก่ ขอไข่ อ่า อย่างนี้นะครับ ง่ายมาก เราก็ copy คอนโทรล C นะครับ จากนั้นก็มาที่ ตัวกอไก่ ซึ่งอยู่ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปปั๊บ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม นี่คือกอไก่ของ คุณนายพลเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มทำการลบ ทั้งหมด ของตัวกอไก่ออก คอนโทรล A นะครับ แล้วกด delete เสร็จแล้วเราก็กด paste คอนโทรล V ปึ้งขึ้นมา เราก็จะได้กอไก่ของเรา อันนี้เดี๋ยวผม เอาสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาลองมาเทียบดูว่าอของคุณนายพลเนี่ย ไอตัวความสูงของมันอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไกด์ๆตัวนี้ดู ผมว่าเอาประมาณนี้ ถ้าสมมุติความสูงของตัวอักษรพยัญชนะธรรมดานะครับ คลิกขวา convert to global นะครับ มันจะเป็นสีแดง อันนี้พอเราเลื่อน เนี่ยก็จะได้กอไก่ไอในกอไก่ก็จะมีเส้นนี้ขึ้นมา เพราะถ้าเกิดเลื่อนตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะถูกเลื่อนด้วย อ่ะ เราลองมาทำกันดูนะครับ อ่า มาที่ Windows อ่า ไม่ใช่ มาที่ Tool นะครับ Background Trace มันนะครับ ทำให้ภาพเป็นเวกเตอร์ขึ้นมา ปึ้ง เราก็จะได้เวกเตอร์ตรงนี้ขึ้นมา ลองซูมเข้าไปดูนะครับ แต่การ trace เนี่ยมันจะมีข้อเสียคือว่ามันจะไม่ไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราต้องการนะครับทั้ง อีกอย่างหนึ่งคือการ Copy มาจาก Photoshop เนี่ย สังเกตได้ว่า มันก็จะ ต่างขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คือมันมันมาไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และ trace ก็จะหายไปอีก เพราะฉะนั้นเราต้องทำการดัดเส้นอะไรพวกนี้ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็ ลองดูนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็คลิกตรงนี้ มันจะเพิ่มจุดขึ้นมา แล้วก็ลองดัดไอ้พวกนี้ คล้ายๆพวกโปรแกรม Illustrator อะไรพวกนี้นะครับ ลองดัดดู ว่า แบบที่เราต้องการเนี่ยมันมันเป็นยังไง มันบางทีอาจจะต้องดัดจากจุดนู้นจุดนี้อะไรนะฮะ อะไรทำนองนี้ฮะ ลองดู ส่วนไหนที่มันเกินออกมาเราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้ง อย่างจุดนี้นะครับ ก็เราก็ลบทิ้งไปเลย ปึ๊บ ไอ้ตัวนี้มันก็ยังพอเลื่อน จากจุดแกนกลางอะไรนี้ได้ อันนี้ขาตรงนี้มันหักใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ ไอ้ตรงนี้ขามันหัก หักออกมาเป็นอย่างนี้ เรา double click ได้ ปุ๊บ มันจะกลับมาเป็นแบบขาที่แบบขนานกัน ให้ความรู้สึกว่ามันไหลไปทางเดียวกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้หัก เราก็ double click อีกที มันก็จะสามารถหักซ้ายขวาได้ อันนี้เราก็ลากลงมา แต่ถ้าเกิดว่า มันมันมันตรง เราก็มันจะอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ให้กด เอ่อ alternate นะครับ แล้วลาก นี่ก็จะได้ ตัวนี้เราไม่ต้องการเยอะเกิน แล้วก็ทำการดัดเส้นให้หมดนะฮะ บางทีตรงนี้ก็มากไปแล้วก็เอาออกซะ ลากมันขึ้นมา ตรงนี้ เพิ่มขึ้นมาให้มันรู้สึกว่าเหมือนให้รู้สึกเหมือนแบบหมึกที่กดลงไปนะครับ เอาละเราได้ละกอไก่ เรา double click ตัวนี้ลบ background ออกได้กอไก่มาแล้วครับ อันนี้คือ หน้าต่าง preview เราลองพิมพ์ดูว่ากอไก่ที่เราทำเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อ่ะได้มาแล้วครับกอไก่ตัวแรกของเรา อธิบายนิดนึง คือ ตรงนี้มันจะมีการออกแบบฟอนต์เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ของฟอนต์นะครับ ข้อสำคัญกว่ารูปลักษณ์ของฟอนต์ก็คือ ช่องไฟของมัน โปรแกรมนี้จะมีการ สร้างช่องไฟของมันด้วยโดยการกำหนดเส้นกั้นหน้ากั้นหลังนะครับ ก็คือเส้นพวกนี้เราลองเลื่อนดูปุ๊บอ่าตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองพิมพ์อีกตัวหนึ่งขอไข่ดูนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะเกิดช่องว่างตรงนี้ขึ้น เราลองมาเลื่อนเส้นกั้นหลังคือ ปั๊บ กั้นหน้านิดนึง อ่า อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์มากขึ้นนะครับ ก็ อันนี้คือขั้นตอนแรกของการทำฟอนต์ ลอง ทำตรงนี้ดูก่อน จะมี เทคนิคต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทยอย ทำออกมาเป็นวิดีโอให้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเรอิจิครับ